ถ้าคุณย้อนกลับไปดูนะอุดมการณ์พรรคสิบข้อ
ครับ
ที่ร่างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อเกือบแปดสิบปีที่แล้วสองสี่แปดเก้าอะไรประมาณนั้น
ครับ
นะ ข้อที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจที่ผมคิดว่าอมตะคลาสสิกที่สุด
อืม
และมีมีตอบโจทย์ ประเด็นปัญหาเศรษฐกิจของไทยวันนี้มากที่สุดเนี่ยคือข้อเจ็ด
ครับ
นะครับเขียนไว้เลยบอกว่าอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจของพรรคเนี่ย คือ เราเราเชื่อในระบบ เศรษฐกิจเสรี นะฮะนั่นคือหมายความว่าเราเชื่อในการแข่งขันนะพูดง่ายๆ
อืม ครับ
นะฮะ และเราเชื่อว่าแต่เราเชื่อว่า รัฐเนี่ยมีบทบาทในการที่จะเข้ามา แก้ปัญหาในกรณีที่เกิดความ เหลื่อมล้ำหรือไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นจากระบบเศรษฐกิจเสรี
ครับ
โอ้นี่คือคลาสสิกมากนะฮะแต่ถ้าถามผมว่าวันนี้ประเด็นปัญหาเศรษฐกิจคืออะไรเนี่ยก็คือการผูกขาด
อืม ครับ
นะฮะก็คือ
มันปิดโอกาสการแข่งขัน
บทบาท ถูกถามถามว่า เรา <coughs> ต้องการอะไรมากที่สุดเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจเรากลับมาโต
ครับ
เทียบกับสมัยยุค แปดสิบ เก้าสิบ สมัยสามสิบสี่สิบ
อืม
ปีก่อนเนี่ยสิ่งที่เรามีตอนนั้นเนี่ยคือการลงทุนมหาศาลนะครับจากทั้งต่างประเทศในประเทศนะวันนี้เนี่ยเราขาดการลงทุนถามว่าทำไมนักลงทุนแต่เขาไม่มาลงทุน
ครับ อืม
เพราะเขามีความรู้สึกมาแล้วเขาเขามันพื้นที่มันไม่เปิดให้เขาแข่งได้
ครับ
มันผูกขาดไปหมดแล้วย้อนกลับมาที่ไอตัวอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยที่บอกว่าเราส่งเสริมเรื่องการแข่งขันเราส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจเสรี
อืม ครับ
นะฮะผมถึงบอกของบางอย่างที่มันเก่าเนี่ยนะฮะอย่าไปทำใหม่
อืม
นะมันดีอยู่แล้ว
ถ้ามันดีอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่ายังไม่เคยมีใครทำตามนั้น